สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าหนูนาพาเลาะนี่วันนี้เราไปขุดจิ้งหรีดกันค่ะ ไปขุดจิ้งหรีด เราไป 4:45แล้วจ้า นี่ หนูนากลับมาแล้วตอนนี้ได้ประมาณนี้แล้วจ้า หนูนาทำให้มันสลบแล้วล้างแล้วจ้า นี่ ไปเก็บหอยมา ตอนนี้ก็เลยไปขุดจิ้งหรีดจ้า เพราะว่าหนูนาก็ออกไป ปลายนานู่นแหละจ้า ถ้าใครอยากจะไปขุดก็เชิญนะจ้าแต่ช่วงนี้คนจะมาขุดเยอะมาก แต่มันมีไข่แล้วนะจ้าพี่น้องจ๋า เมื่อวานหนูนาขุดมา6 ตัวมาดูว่ามันท้องแล้วจ้ะไข่เต็มท้องเลย แต่ช่วงเนี้ย หนูนาว่ามันจะไข่อยู่ดูท้องมันตัวใสๆมันจะเป็นตัวเมีย ฝากช่องหนูนาพาเลาะด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้หนูนาด้วยจ้า อันนี้คือตัวเมียนะพี่น้องจ๋า ไข่เต็มท้องเลยจ้ะ แต่เนี่ยก็ประมาณไม่รู้เท่าไหร่นะหนูนาไป แต่มันก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่จ้ะพี่น้องจ๋า ใครอยากมา ขุดก็ตามป่าและตีนเขาพี่น้องจ๋ามีจ้า